มีบ้างครับผม <laughs> เพราะว่ามันเริ่มมาจากมันมีแบบคอนเทนต์หลายๆคอนเทนต์นะครับผมที่แบบเขาส่งมาแล้วเราก็เอ้ยเราลองทำดูมีคนเต้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ พอแฟนๆเห็นแล้วก็มันก็น่ารักดีในแบบของเรานะถึงมันจะแบบไม่ได้เป๊ะมากแต่มันก็โอเคนะน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเราเขินไหมคะก่อนที่จะแบบเริ่มเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนี้เขินน้อยลงแต่ก็ยังเขินอยู่ นะครับผมใช่ครับแต่ก็พยายามให้มันออกมาแบบ ธรรมชาติมากที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็พริ้วอยู่นะ
พอใช้ได้ครับพอใช้ได้
อย่างนี้ถ้าคิดจะไปเรียนต้องเรียนเต้นจริงจังเลยไหมพี่
<laughs> อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับผมก็เป็นแบบเป็นสไตล์ของเราดีกว่าครับ
feedback เป็นยังไง
ดีครับดีครับแฟนๆก็มีแบบบอกว่าน่ารักดีนะอะไรเงี้ยถ้ามีโอกาสก็แบบอยากให้แบบเต้นบ่อยๆอะไรเงี้ยผมก็พยายามหาโอกาสอยู่เหมือนกันฮะอะไรเงี้ย
แบบนี้จะมีโอกาสได้ไปเต้นกลางงานอีเวนต์อะไรอย่างงี้ไหมคะ
อันนั้นเป็นเรื่องอนาคตครับไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ต้องรอดูฮะ
ถ้าเราไปปิ๊งไอเดียจากไหนมาว่าเฮ้ยงั้นเรามาแบบฉีกเต้นดีกว่า
สายแดน
แต่เปิดแชร์ตามโซเชียลเลย
<laughs> ก็อย่างที่บอกครับพอมันเริ่มมีคอนเทนต์มานะครับผมแล้วเราก็ลองทำพอลองทำแล้วโอเคแบบ feedback มันดีนะมันก็เป็นอีก look หนึ่งของเราที่แบบโอเคคนแบบคนเพิ่งจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับก็เลย
เออเป็นดาว TikTok
ผมคงยังไม่เก่งอะไรขนาดนั้นแต่ว่าไม่แน่ครับอนาคตผมอาจจะ ตีคู่ไปก็ได้ครับไม่แน่ครับต้องรอดู
แต่ละคลิปนี่ซ้อมนานไหมอ่ะ
นานครับนานเลยครับผม
จริงๆเราแกะท่าอะไรอย่างเงี้ยเองไหม
ถ้าสมมติมีคนเต้นด้วยผมก็จะสบายหน่อยเพราะเขาก็จะแกะให้ผมก็จะถามว่าตรงนี้แล้วยังไงต่อแต่ว่าถ้ามันมีบางคลิปที่แบบเราต้องแกะเองมันก็ยากครับมันต้องเริ่มดูจากขาก่อน <laughs> ว่าขาไปยังไง พอขาได้แล้วปุ๊บก็มาดูที่แขนที่มือว่าจะไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยยากยากมาก
เฮ้ยเราก็จริงจังจริงจังอยู่นะที่เราแกะเอง
ใช่ครับยาก
แต่ละคลิปนี่ใช้เวลาแกะหรือว่าอะไรนานแค่ไหนอะกี่เป็นวันกี่เป็นอาทิตย์หรืออะไร
ก็ เราใช้อาศัยดูเรื่อยๆครับสมมติเราแบบเห็นแล้วโอ๊ยอันนี้โอเคนะน่ารักดีนะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบ
อืม
save ไว้แล้วเราก็จะเปิดดูเรื่อยๆแล้วก็วันไหนที่เรารู้สึกว่าโอเคนะมันเริ่มแบบคุ้นแล้วเราก็จะมาแบบมาแกะแบบสักผมว่านานอยู่เหมือนกันนะครับกว่าจะถ่ายเสร็จอะไรเงี้ย
หลังๆก็
หลายรอบมาก
สาวๆชวนเต้นกันเยอะ
มีครับมีครับมีครับผมในกองถ่ายก็มีหลายคนเปรี้ยวมีปูเป้อะไรเงี้ยครับผมใช่ครับแล้วก็ล่าสุดก็ผมไปชวนแบบพี่ป๋องกพลพี่ปราบแล้วก็นี่เลยแก๊ง F4
แล้วเขาก็ให้ความร่วมมือเราดีนะ
ทุกคนแบบ happy มากแล้วก็มันไม่ได้เต้นยากครับมันเป็นแบบเต้นง่ายๆแล้วทุกคนมันก็สนุกอะไรเงี้ยครับนี่ล่าสุดคุยกันก็
อย่างนี้ที่ไปชวนคือเราก็สอนท่าทุกคนเหรอใช่ไหมแบบพวกแก๊งผู้ชายอย่างเงี้ย
เราส่งให้เขาดูก่อนครับเราส่งให้เขาดูก่อนแล้วก็แบบเขาเห็นแล้วเอ้ยมันก็ไม่ยากแล้วมันก็น่ารักดีอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็แบบ เราตอนเต้นนะมันสามารถพูดได้เพราะมันมีเสียง
อ่าเรียนเสียงเพลงกบ
ไป ใช่แล้วก็ช่วยกันพูดว่าท่าไหนต่อท่าไหนต่ออะไรเงี้ยครับน่ารักดีครับล่าสุดเนี่ยคุยกันว่าหาคลิปมาใหม่นะมาลองเต้นกันอีกอะไรเงี้ย
มีใครเป็นไอดอลไหมในการเต้น
ไม่มีเลยครับผมมั่วๆไปครับ <laughs>